สวัสดีครับ ผมแจ็คนะครับ
สวัสดีครับผมบอยครับ
ครับพวกเราสองคนนะครับจาก Ford F นครสวรรค์ริมปิงนะครับ วันนี้นะครับเราก็อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ วันนี้เราก็จะมาดูในส่วนของตัว งานทดสอบขับนะครับ Ford Next Gen Everest ใหม่ของเรานะครับ วันนี้เราก็จะมีรุ่นไหนมาทดสอบขับบ้างครับ
ก็ขับจะเป็นตัวของ Everest Titanium Plus 4x4 ครับผม
ครับเราก็ได้ไปลองกันมาแล้วนะครับ ในส่วนของสมรรถนะนะครับ ทั้ง on-road แล้วก็ออฟโรดนะครับ เป็นไงบ้างครับบอยที่ลองขับ
ถ้าเป็นในทางของ on-road นะครับตัว on-road เนี่ย ตัวเจ้า Next Gen Everest ตัวนี้ครับเก็บรายละเอียดได้ดีมากครับตัวช่วงล่างนะครับที่เก็บเสียงได้ดีนะทั้งความนุ่ม นะครับและตัวของ ภายในนะครับที่พวงมาลัยที่เปลี่ยน feeling มาใหม่นะครับ จะมีความหนึบกว่าเดิมนะครับแล้วตึงมือกว่าเดิมขับมั่นใจมากกว่าเดิมครับตัวนี้
ครับเราก็ได้ไปลองมาหลายโหมดนะครับ ก็จะมีเป็นโหมดการขับขี่นะครับ แล้วก็ปรับเป็นโหมดอะไรบ้างนะครับ
อันแรกเลยจะเป็นโหมดของปกติก่อนนะครับแล้วก็มาตัวของโหมดประหยัดนะครับแล้วก็ตัวของลากจูงนะครับและตัวของ ถนนลื่นนะครับแล้วก็เป็นโคลนและร่องนะครับ
ครับ อ๋อครับเราก็ได้ไปลองทั้ง on-road และออฟโรดนะครับผมได้
ใช่ครับผม
นั่งแถวกลางนะครับ ที่วิ่งไปทั้ง on-road และออฟโรดนะครับ คือโหมดออฟโรดที่เราไปลองกันนะครับ ก็จะมีวิ่งเข้าโคลนร่องนะครับ แล้วก็ลุยน้ำนะครับ แล้วก็ ปีนป่ายนะครับคือทางที่เราปีนป่ายนะครับ
ปีนป่ายใช่ครับผม
ก็จะเป็นทางที่ชาวบ้านเขาใช้กันจริง ๆ เลยนะครับ ในเวลาวิ่งเข้าสวนเข้าไร่นะครับ ก็จะมีทั้งอุปสรรคนะครับ เป็นโขดหิน เป็นทางที่ค่อนข้างชันชันเลยนะครับ คือรถเนี่ยนะครับ ถ้าโดยปกตินะครับ ถ้า traction หรือระบบควบคุมต่างๆ พวกนี้นะครับ ไม่ได้สมบูรณ์นะครับ เหมือนอย่างตัวที่เราไปลองกันมานะครับ
ใช่ฮะ
การที่เราจะผ่านอุปสรรคเนี่ยค่อนข้างยากมากครับโอ้เป็นยังไงบ้างบอยที่ลองขับ
ที่ผมเป็นคนขับรถเนี่ยครับคือทดลองขับเนี่ย ช่วงอุปสรรคที่เรามองว่ายากครับการปีนป่ายประมาณสัก45องศาเหมือน มีหินมีทางลื่นเนี่ยเราแตะคันเร่งเนี่ยใช้รอบประมาณแค่1,500แล้วมันผ่านอุปสรรคได้ง่ายกว่าเดิมมากเลยครับ
ครับที่ลองนั่งครับ คือล้อไม่มีอาการหมุนฟรีในขณะที่เราลุยผ่านในส่วนของโขดหินเลย
ใช่ครับใช่
ครับยางของเราก็ไม่ใช่ยาง all terrain นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของยางที่เป็นยาง HT หรือยางไฮเวย์นะครับ คือฟอร์ดมั่นใจว่ายางที่เราใช้อยู่เนี่ยครับคือเหมาะสมกับรถนะครับ เราจะได้ความนุ่มนวลนะครับ แล้วก็เสียงที่เงียบ แต่เวลาเราลุยอุปสรรคแล้วนะครับ ยางตัวนี้นะครับก็สามารถตอบโจทย์เพราะเรามีระบบคอยช่วยเหลือใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ระบบอย่างถ้าผมลองตัวโคลนและร่องเนี่ยครับ เวลาอุปสรรคต่างๆเนี่ยอย่างที่การ เข้าตามร่องหินหรือร่องทางที่มันทางไม่ดีครับอย่างถ้าไปชมในคลิปได้ครับตัวเนี้ย มันผ่านไปได้ง่าย แล้วก็ใช้ระบบที่เขาช่วยมาเนี่ยทำให้เราขับได้ง่ายกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ผ่านอุปสรรคได้ง่ายมากครับ ตัวนี้เหมือนกับตอบโจทย์ได้ตัว Next Gen Everest ตัวนี้ครับ ได้ทั้งทาง on-road และออฟโรดเลยนะครับคือผ่านทุกอุปสรรคได้หมดเลยฮะ
ครับลูกค้าที่ยังไม่เคยใช้ระบบออฟโรดนะครับ 4x4 นะครับคือบางคนก็อาจจะกังวลว่ามันจะใส่ยังไงมันจะเข้ายังไงอันนี้นะครับรถเนี่ยมันก็สามารถเลือก
ใช่ครับใช่ ทำงานให้เองเลย
ทำงานได้เองนะครับในขณะที่เราลุยอุปสรรคไปนะครับเหมือนกับรถมันคอยช่วยเหลือเรา
ใช่ครับ
ครับพวกที่ขับไปบน on-road ก็จะมีเวลาเราเข้าโค้งนะครับระบบก็จะคอยเลี้ยวช่วย
เลน ตัวรักษารถอยู่ในเลนนะครับตัวที่ระบบเข้ามาใหม่ของตัว Ford ที่อยู่คู่กับAdaptive Cruise Control นะครับตัวเนี้ย คือช่วย ใช้งานได้จริงแล้วก็ช่วยสำหรับคนขับมือใหม่ๆที่เป็นผู้หญิงขับหรือเป็นคนที่ยังขับรถ ไม่แข็งมากครับช่วยได้เยอะจริงๆ
ครับนอกจากที่มันจะรักษาระยะห่างจากคันด้านหน้าแล้วนะครับมันก็ช่วยให้รถนะครับอยู่ในเส้นทางในเลนนะครับก็คือช่วยคอยช่วยเลี้ยวอะไรอย่างเงี้ยให้เราได้เลย
ใช่ครับ ในเลนด้วยใช่ครับ ใช่ครับก็คือช่วยประคองรถอยู่ในเลนตลอดนะครับแล้วก็ อย่าง ตัว Adaptive Control เนี่ยมันมาพร้อมกับตัว Stop and Go ด้วยก็คือถึงจุดหยุดนิ่งเลยนะครับเพิ่มความมั่นใจในการของคนขับได้มากขึ้นกว่าเดิมครับ
อ๋อคือไม่ว่าจะเป็นทั้ง on-road และออฟโรดนะครับระบบก็จะคอยช่วยเหลือในขณะที่เราเดินทางได้ค่อนข้างเยี่ยมเลยครับ
ใช่ครับ ครับ ตัวเจ้า Next Gen Everest นะครับในรุ่น 4x4 Bi Turbo นะครับเสนอค่าตัวที่ 1,854,000 บาทครับผม